สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีล็อกอินนะสำหรับมือใหม่นะครับ คือเราเข้าเกมมาเนี่ย หน้าแรกที่เราจะเจอคือหน้านี้เนาะ สังเกตมุมขวาล่างครับ นี่จะมีช่องวงกลมอยู่นี้เนาะเป็นขีด3ขีดที่แอด วนๆอยู่นี่กดเข้าไปเลย จะมี4ช่องนะครับ ช่องอื่นไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มาสนใจช่องนี้ Data Transfer นะครับ หรือว่าช่องที่2นะจากบนลงล่างเนาะ กดเข้าไปเลย Data Transfer พอถึงหน้านี้ นะครับ ให้เลือกอันล่างสุดเนาะ Konami ID ข้างบนไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ให้เลือกอันข้างล่างนี้เนาะ กดอันข้างล่างนี้เข้าไปเลย กดปุ๊บ ก็จะเด้งมาหน้าเบราว์เซอร์ของเว็บ Konami นะครับ ให้เรากดสี่เหลี่ยมตรงกลางเข้าไปเลย เดี๋ยวแอดจะตัดมาอีกทีนึงคือตอนที่ใส่รหัสเสร็จแล้วเนาะ ใส่รหัสเสร็จนะครับ ก็กดล็อกอินตรงนี้ได้เข้าไปเลย กดล็อกอินเข้าไปเลย กดเข้าไปเลย สำหรับคนปกติทั่วไปนะจะไม่มีหน้านี้นะครับ ก็คือจะขึ้นอนุญาตเปิดเกม เนาะแต่สำหรับแอดเนี่ย โอนเกมไว้ มันก็เลยมีขึ้นแบบนี้เนาะ แต่ของเราเนี่ยมันจะขึ้นว่าขออนุญาตเปิดเกมนะครับ แล้วก็กดอนุญาตไป พอกดเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เลข8นี่ก็คือจำนวนล็อกอินของ ID เราเนาะ กดโอเคโอเคไป แล้วก็กด back กลับมาครับ ก็กด enter เข้าเกมไปเลย เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็คือวิธีล็อกอินสำหรับมือใหม่เนาะที่คำถามกันมา ก็ไม่ยากนะวัยรุ่น ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ แล้วก็ กดไลค์แฟนเพจ Lotus Shop ให้แอดด้วยนะ ขอบคุณมากครับผม